ฉี่ให้โลกจำครับ คีรีมันตราเรสตอรองนะครับ ตามพี่บุญลือศรีจิตพงศ์ไปนะครับ พี่บุญลือจะมาแสดงวิธีการฉี่ให้โลกจำนะครับ ตามพี่บุญลือมาครับ ที่นี่คือ คีรีมันตราเรสตอรองนะครับ หรูมากครับนะฮะแวะมาได้นะครับ กาญจนบุรีนะครับ แต่ก่อนอื่นแวะเข้าห้องน้ำดีกว่านะฮะตามพี่บุญลือไปนะครับ พี่บุญลือจะสาธิตวิธีการฉี่ให้โลกจำ <laughs> จะถูกเซ็นเซอร์ไหมเนี่ยตอนนี้นะครับนั่นนั่นนั่นตามพี่บุญลือมาครับได้มา สักครู่ครับนี่อันนั้นแอนวับปิ้งเปิดเลยแอน